สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กสตรอว์เบอร์รีครีมลาวากันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับขั้นตอนแรกเราจะมาทำเนื้อเค้กกันก่อนครับ วันนี้ผมจะทำเป็นเนื้อเค้กสปันจ์วานิลาครับ โดยเราจะเริ่มจากใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟองครับ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมครับ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ น้ำเปล่า ห้าสิบ กรัมครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นนมสดได้ครับ กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาครับ สำหรับวันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีนิดหน่อยครับ โดยจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเลย เจ็ดสิบห้า กรัมครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ ใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัมครับ แล้วตามด้วยผงฟู หนึ่งช้อนชาครับ และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ เอส พี ชนิดผงตาวีว้าวครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรม เอส พี ผงจากประเทศเยอรมนี จะช่วยให้อากาศกระจายตัวได้ดีและประหยัดเวลาในการตีเนื้อเค้กด้วยครับ และจะทำให้เนื้อเค้กของเราเบา นุ่มฟูละเอียด และมีความยืดหยุ่นสูงครับ และที่สำคัญ เอส พี ตัวนี้ผลิตด้วยกระบวนการ Green Process ไม่ทำลายธรรมชาติครับ และยังเป็นถุงซิปล็อกเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานและการเก็บรักษาด้วยครับ และวันนี้ผมจะใช้ทั้งหมด สิบห้า กรัมใส่ลงไปพร้อมกับแป้งเลยครับ จากนั้นเราก็จะร่อนส่วนผสมทุกอย่างครับ ก่อนที่ผมจะเปิดเครื่องตีทุกครั้งผมจะใช้หัวตะกร้อค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่องตีได้เลยครับ แต่วันนี้จะมีข้อแตกต่างในการตีนิดนึงครับ เนื่องจากเราใช้เป็น เอส พี ผงตาวีว้าวครับ ผมขอตีตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์ครับ โดยเราจะตีด้วย speed ต่ำครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีครับ จากนั้นเราก็จะปรับเป็น speed สูงสุดครับ ใช้เวลา สอง นาทีครับ สำหรับในคลิปตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนในการตี speed ต่ำครับ สำหรับผมเองจะใช้อยู่ที่ speed เบอร์สองครับ เมื่อเราตีจนครบเวลา สี่ นาทีครับ ผมก็จะพักปาดอ่างหนึ่งรอบครับ ปาดทั้งขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ สังเกตว่ามีเศษแป้งและเศษน้ำมันติดอยู่ที่ขอบอ่าง แนะนำว่าต้องปาดให้ทั่วครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วย speed สูงสุดครับ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีครับ พอเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องและปาดอ่างอีกหนึ่งรอบครับ ลักษณะของเนื้อเค้กที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นผมจะตีตัดฟองอากาศด้วย speed ต่ำสุดใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีครับ ตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อเค้กที่เนียนๆแบบนี้เลยครับ เราก็จะปาดอ่างอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะนำไปเทใส่พิมพ์กันครับ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของเค้กลาวาอยู่นะครับ ผมก็จะใช้พิมพ์ขนาด สิบ เซนติเมตรครับ แต่วันนี้จะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัมครับ เมื่อเราตักเนื้อเค้กได้ปริมาณตามที่เราต้องการแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ วันนี้ผมจะอบเค้กด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีหรือจนกว่าเค้กจะสุกครับ ในระหว่างที่เรารอเค้กสุกเดี๋ยวเราไปทำแยมสตรอเบอรี่สำหรับสอดไส้เค้กกันครับ โดยเราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับ แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย สองร้อย กรัมครับ แล้วเราจะเปิดเตาโดยใช้ไฟกลางครับ เราจะเคี่ยวส่วนผสมจนกว่าน้ำตาลทรายละลายครับ พอเราสังเกตว่าน้ำตาลทรายเริ่มละลายให้ใช้ไม้พายค่อยๆคนเป็นระยะครับ เมื่อเราสังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วครับ ผมจะใช้ส้อมค่อยๆบี้สตรอเบอรี่ของเราให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วเราก็กวนส่วนผสมของแยมสตรอเบอรี่ไปเรื่อยๆจนได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ มีความข้นขึ้นเล็กน้อยครับ สำหรับเวลาที่ผมใช้กวนทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ และก่อนหน้านี้ลืมบอกไปว่าให้เติมน้ำมะนาวลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยและพักส่วนผสมของแยมไว้ให้จนเย็นสนิทครับ และตอนนี้เค้กของเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ จากนั้นก็นำไปคว่ำบนตะแกรงครับ และพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีครับ พอเราพักจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันดีกว่าครับ สังเกตว่าเนื้อเค้กของเรามีความนุ่มฟูและมีความเนียนละเอียดมากครับ เดี๋ยวเราจะพักเนื้อเค้กไว้ให้จนเย็นสนิทครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดเจาะรูตรงกลางให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการครับ สำหรับรอบนี้ผมจะทำเป็นวิปครีมลาวาครับ แต่ผมอยากให้ได้เค้กเป็นรสชาติสตรอเบอรี่ ผมเลยขอเจาะรูตรงกลางเพื่อใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเนื้อเค้กสปันจ์ของผมเป็นลักษณะประมาณไหนไม่เคยตัดให้ดูเลย เพื่อนๆก็ดูใจตรงกลางแบบนี้แล้วกันครับว่าเค้กของเรานุ่มมากเลยครับ พอเราเจาะรูเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตีวิปปิ้งครีมกันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ทั้งหมด สองร้อย กรัมครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มกลิ่นและสีได้ตามชอบครับ ผมจะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางตีจนกว่าวิปครีมของเราตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ผมจะตีตัดฟองอากาศสักประมาณ สามสิบ วินาทีเพื่อให้วิปครีมของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นครับ พอตัดฟองอากาศเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อวิปครีมเนียนๆแบบนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำวิปครีมลาวากันครับ ง่ายมากเลยเพียงแค่เพื่อนๆเติมวิปปิ้งครีมที่เรายังไม่ได้ตีครับ ลงไปในวิปครีมที่เราตีแล้วสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมครับ แล้วให้ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนเบาๆให้เข้ากันดีครับ จนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เราต้องการครับ ถ้าครีมของเรายังข้นไปเพื่อนๆสามารถเติมวิปครีมลงไปได้อีกครับ ให้ค่อยๆเติมครับ แล้วใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนเบาๆครับ แนะนำว่าค่อยๆคนเบาๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆตีแรงอาจจะทำให้วิปปิ้งครีมของเราเซ็ตตัวได้ครับ ถ้าเนื้อวิปครีมของเราทิ้งตัวและไหลประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบร่างเค้กกันเลยครับ นี่คือแยมสตรอเบอรี่ของเราที่เย็นตัวสนิทแล้วครับ เราก็จะนำแยมสตรอเบอรี่มาใส่ลงในเค้กของเราครับ สำหรับกล่องเค้กที่ผมใช้งานครับ ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดคูณสิบสอง เซนติเมตรครับ เมื่อเราสอดไส้แยมสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาราดครีมลาวาลงบนเนื้อเค้กกันครับ เพื่อนๆสามารถราดได้ปริมาณตามชอบครับ จากนั้นผมก็จะเคาะเบาๆครับเพื่อให้ครีมลาวาของเราไหลลงมาและมีความเรียบเนียนครับถ้าครีมลาวาเราไหลไม่ทั่วเนื้อเค้กเพื่อนๆสามารถเติมได้ครับแล้วก็เคาะเบาๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะราดครีมลาวาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบครับ ตักเนื้อครีมลาวาราดให้ได้ตรงจุดกึ่งกลางของเค้กแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆครับเนื้อครีมลาวาของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับมีความเนียนนุ่มละมุนมากครับสำหรับวันนี้ผมจะแต่งหน้าเค้กแบบเรียบๆแบบมินิมอลเกาหลีเกาหลีครับโดยใช้สตรอเบอรี่สดครับมาวางตกแต่งที่หน้าเค้กแบบนี้ครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กสตรอเบอรี่ครีมลาวาครับ เพื่อนๆว่าหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เห็นไหมครับว่าเค้กเนื้อสปันจ์ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้ามีตัวช่วยที่ดีก็จะทำให้เค้กของเราออกมาหน้าตาน่ารับประทานครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยเพื่อนๆสามารถเสิร์ฟแยมสตรอเบอรี่คู่ไปกับเค้กของเราได้อีกครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ